คือว่าการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราทุกคนชอบแต่บริษัทไหนที่ถูกใจนั้นมันเป็นมันต้องเป็นของจริงนะคะวันที่น้องมาชวนเนี่ย ขอพูดแบบ ปกติแบบความรู้สึกเลยนะไม่สนใจค่ะไม่สนใจแล้วก็มีน้องเปานั่งอยู่ น้องเต่าก็ชวนคือเราเป็นคนรักน้องรักน้องแบบรักเหมือนน้องเลยคือไปด้วยแบบ ไปด้วยเสียไม่ได้แต่ให้กำลังใจน้องถ้าน้องจะทำแล้วพี่ก็จะซื้อแต่ทีนี้ว่าวันที่ไปเนี่ยบอกตรงว่าเงินไม่พร้อมเพราะไปเสียกับธุรกิจอื่นเหมือนกันเป็นแสน <laughs> แล้วก็โดนไปหมดก็คือว่าแล้วเสร็จแล้วน้องเต่าก็โทรมาบอกว่าพี่โบ แล้วแล้วก็คุยกันเขาบอกพี่เปาเนี่ยเป็นคนน่ารักพี่ไม่มองพี่น้องเปาเลย <laughs> เพราะพี่เจอมาแล้วพี่ไม่เชื่อใครสักคนแล้วตอนเนี้ย <laughs> คือคือพูดในความรู้สึกนะบอกน้องเปาน้องเปาอย่าไปเชื่อนะเราต้องดูให้ดีๆนะพี่เนี่ยเชื่อคนมาเยอะแล้วอ่าน้องเปาผ่านไปผ่านมาพี่ก็ไม่มองค่ะพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นไปก็น้องก็โทรมาหาพี่โบ มาสมัครกับผมเถอะไม่พี่มีอยู่แค่พันเดียวพี่จะไปซื้อได้ไงเพราะเราเป็นคนที่ว่าถ้าซื้อของเนี่ยกับน้องแล้วเราไม่จ่ายเงินเนี่ยไม่ไม่กล้าเลยนะ บอกเปาพี่มีแค่นี้เองพี่ไม่อยากพูดนะเออไอ้น้องเต่าน้องเต่าบอกไม่เป็นไรครับพันหนึ่งก็เอาครับ <laughs> อ่าพันหนึ่งบอก เต่าอย่าว่าพี่นะพี่พี่เกรงใจมากมันไม่ถึงรหัสสมาชิกแล้วพี่ก็รักน้องแล้วแล้วน้องได้จากพี่แค่เนี้ยถ้างั้นพี่ซื้อแค่แผงเดียวกะซื้อแค่แผงเดียวค่ะพอเสร็จแล้วน้องก็สมัครให้พอซื้อไปทานมาเจอน้องเปาปุ๊บก็เลยถามว่าเออสินค้าดีแผนดีเราจะทำยังไงปรากฏว่าเราก็เคยถามน้องเลยว่า ทำยังไงเราไปเจอคนที่แนะนำที่มีรายได้ค่าแนะนำห้าชั้นลึกเราจะตัดปัญหาตรงนี้ได้ยังไงเขาบอกพี่รู้ไหมห้าชั้นลึกเนี่ยเราไปให้คนตั้งห้าชั้นสู้ไปให้คนที่ทำงานคนเดียวดีกว่าอันนั้นพี่เลยทำงานเลยค่ะโดยวันนั้นนะคะพอเสร็จแล้วพี่ได้ทานไปหนึ่งซองปรากฏว่า มือเนี่ยค่ะเจ็บมาเจ็ดแปดเดือน กินอาหารเสริมเยอะที่บ้านอาหารเสริมนะสามสิบสามชนิดค่ะ ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ใครชวนก็ซื้อหมดอ่ะคือคือคือแบบว่าไม่ได้ไปทำทุกบริษัทนะแต่ซื้อด้วยด้วยมิตรสัมพันธ์นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ย ซื้อไฟอินฟราเรดมาเพื่อมาแปะเนี่ยสองพันหก สองสามเดือนดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีขึ้นเท่าที่ที่เราเจ็บแม้กระทั่งเราจะหยิบผ้าห่มก็หยิบไม่ได้แฟนต้องคอยหยิบให้มันเหมือนคนออซ้อเราก็ไม่ชอบค่ะใช่ใช่พอเสร็จแล้วกินแล้วแค่ซองเดียวซองเดียวปุ๊บประมาณสี่สองไม่ถึงสองทุ่มเฮ้ยทำไมมือมันกระชับขึ้น มือมันกระชับขึ้นทำไมมันแน่นขึ้นเสร็จแล้วคือตรงนั้นคือรีบแนะนำลูกค้าทันที เราถือว่าสินค้าที่ดีแน่นอนค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานไม่หยุดตอนนี้ก็คือเช้านี่บอกเลยว่ายังไม่ได้ทานอาหาร เพราะว่าโทร recruit recruit เพราะว่าไม่ใช่เลยค่ะเรานึกถึงว่าหนึ่ง สุขภาพเพราะว่าโบเป็นคนดูแลแม่แม่เป็นเบาหวานเบาหวานความดันหัวใจไตมันจะตามมา สิ่งที่สำคัญอีกคือก็คือว่าเรื่องของรายได้ แล้วเลยว่าได้เจอ อาจารย์อาจารย์โน้ตมิสทุกคนเนี่ยเราก็คือข้ามบอร์ดจนเกิดพี่เต๋าอะไรเงี้ยพี่หนูนาทุกคนแบบว่าเป็นห่วงอะทำเราทำให้เขาทุกคนมาทำตรงนี้แล้ว ไม่มีรายได้ที่ร่วมกันมานะแต่มาเรามองว่าเฮ้ยเรานึกถึงว่าเราจะทำยังไง ให้ทุกคน สุขภาพดีและมีความสุขมีรายได้เยอะๆแต่บอกได้เลยทุกคนไม่ผิดหวังทำมาสมัครวันที่สิบเอ็ดนะคะจนถึงวันนี้ได้เงิน ห้าหมื่นหกพัน แล้วค่ะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังขอบคุณนะคะค่ะ บอกอีกนิดนึง